ครับสวัสดีพี่น้อง FC ที่ฮักทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้พาพี่น้องมา เยี่ยมชม ภายในโบสถ์ ของวัดบ้านศรีสะแลดหรือว่าวัดหงส์นะฮะ ก็ได้เป็นบุญตา ก็ได้เป็นบุญตาวาสนาบารมีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ความงดงามภายในนะครับ ความอลังการ วิจิตรพิสดารนะครับ อันนี้บรรยากาศภายในพี่น้อง ข้างบนเป็นงานศิลป์นะครับ งานจิตรกรรม โบสถ์หลังนี้พี่น้องเป็นโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์อายุมาเป็นพันปีแล้ว เพิ่นมาออกเหล้าออกยาก็สิมา วัดนี้นะครับ เป็นวัดที่มีความงดงามอลังการครับ วิจิตรพิสดารพี่น้อง อันนี้รอบนอกครับทางเข้า ทางเข้าวัด ก็สิประมาณนี้ มีบันไดทางขึ้น6ขั้นพี่น้อง ทางเข้ามีประตูทางเข้า4ทางครับ ตัวนี้บาตรพระประจำวันพี่น้อง ตัวนี้ของใหญ่ เคยเห็นบ่พี่น้องของใหญ่ ใส่ปลาได้เยอะดอก ตันหนึ่งครับ อันนี้รอบนอกครับผม รอบนอกโบสถ์ อันนี้ขอโอกาส <coughs> รูปของหลวงปู่โตพรหมรังสีครับ ข้างหน้าเป็นรูปของหลวงปู่โต อันนี้ไซใหญ่ครับ ไซดักเงินดักทองว่าซั่น ไซใหญ่อลังการพี่น้อง ใส่ปลาได้เยอะดอก 3 ตัน หม่องใดบ่มี พุทไธสงมีครับ พี่น้องมาเยี่ยมมาชมมาทำบุญทำทานได้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้ามาอำเภอพุทไธสงครับ <coughs> วัดบ้านศรีสะแลด อันนี้ปรางประจำวันพี่น้อง ตั้งแต่วันอาทิตย์จนฮอดวันจันทร์นะครับ ไปเกิดวันใดก็สิมาทำบุญทำทานอยู่ปางประจำวันของเจ้าของครับ อันนี้ด้านซ้ายมือพี่น้องของโบสถ์ อลังการงานสร้างเนาะพี่น้อง เกือบ 100 ล้านแล้วครับ เป็นจุดไฮไลท์อันดับหนึ่งของอำเภอพุทไธสงครับวัด เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างนะครับพี่น้อง ฉะนั้นมื้อนี้ถ่ายทำคลิปมาก็ได้เวลาพอสมควรนะครับ ก็ขอท้ายที่สุดนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ขอกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับ คนละไลค์คนละแชร์นะครับพี่น้อง ท้ายที่สุดนี้ขออำนวยอวยชัยให้พี่น้องทุกท่านทุกคน จงสุขภาพจิตสดใส สุขภาพกายแข็งแรงครับ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะครับพี่น้อง ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ